สวัสดีค่ะ ดิฉันปติมาพรตันเต็ม นักวิชาการพัฒนาชุมชน จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะกรมการพัฒนาชุมชนจัดงาน OTOP Midyear ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 พฤษภาคมถึงวันที่ 1 มิถุนายน ณ เมืองทองธานีนะคะ อาคาร ตั้งแต่ฮ.1 จนถึงฮ.8 ค่ะ ซึ่งจังหวัดพะเยาเราได้นำกลุ่ม OTOP ในระดับ 3-5 ดาวมาร่วมจำหน่ายนะคะ ทั้งหมด ก็ 29 กลุ่มค่ะ แล้วก็มีบูธผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดพะเยาอีก 1 บูธค่ะ ค่ะสำหรับโซนนี้นะคะ อยู่ที่ฮ2จะเป็นบูธผลิตภัณฑ์เด่นของแต่ละจังหวัดค่ะสำหรับจังหวัดพะเยานะคะ ผลิตภัณฑ์เด่นเราได้คัดเลือกในกลุ่มประเภทของใช้ ก็คือจักสานผักตบชวา ซึ่งผักตบชวาเนี่ยได้นำผักตบชวาจากกวานพะเยา มาจักสานเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่ามีมูลค่าเพิ่ม สามารถส่งออกได้ในรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นกระเป๋าที่มีรูปแบบที่สวยงามนะคะ แล้วก็หมวกนะคะ ก็จะมีตะกร้า มีรองเท้า มีหลาย ๆ อย่าง และนวัตกรรมใหม่ในเรื่องของการจักสานผักตบชวานะคะ ก็คือได้นำเส้นผักตบชวามาทอร่วมกับเส้นใยฝ้ายนะคะ แล้วก็มาแปรรูปเป็นกระเป๋าที่มีรูปลักษณ์ที่สวยงามเช่นนี้ค่ะ
สวัสดีเจ้าประวัติผักตบชวาเจ้าหรือชวาวาดเจ้า ก็มี ของเด่นของจังหวัดพะเยาก็มีการย้อมสีธรรมชาติเจ้าเป็นผักตบชวาที่ย้อมสี เหมือนไข่และมันมีไข่เหมือนเจ้าหนึ่งในประเทศเลยเจ้าเพราะว่าของเฮานี่จะใจสีธรรมชาติอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 100% เลยเจ้าจะมามีเชื้อราเจ้าเราทำมาตรกรรมใหม่อีกแล้วก็ใจผักตบทอกับเส้นได้เจ้า เรามาทำเป็นตัดเป็นรูปแบบกระเป๋าเจ้า แล้วก็เส้นเล็กๆเขาก็มาทำเป็นหมวกเจ้า แล้วก็ ของเด่นของจังหวัดพะเยาเจ้า
เจ้ามาจากกลุ่มไอ้จักสานผักตบชวาบ้านห้วยเคียนเหนือเจ้า หมู่ 1ตำบลตั้มค่ะ อ๋อเอาทุกอย่างค่ะทั้งไก่ทั้งตะกร้าทั้งไอ้สี่เหลี่ยมสามใบเถาแล้วก็กระจาดค่ะ
เจ้าสวัสดีเจ้าข้าเจ้าเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะเจ้าวันนี้เอากระเป๋าผักตบชวาเจ้ามีหลากหลายเจ้า มีทั้งกระเป๋าแบบเอกสารแล้วก็มีเสื้อ มีกระเป๋าเล็กก็มีนะเจ้ากระเป๋าสะพายแบบวัยรุ่นนะเจ้า ก็อยู่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันบกหมู่8นะเจ้าตำบลบ้านสางอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเจ้าเบอร์โทรติดต่อสำหรับลูกค้าที่อยากมาซื้อของในงาน ก็ติดต่อได้นะเจ้า 0812870020 นะเจ้า
สวัสดีเจ้า จากกลุ่มจักสานผักตบชวาบ้านงิ้วเหนือนะเจ้า ก็วันนี้ก็เอาของมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ สต็อกอะไรก็เยอะแยะก็เน้นของวัยรุ่นของวัยทำงานอย่างนี้นะคะ เจ้า
สวัสดีเจ้าเจ้า ป้าแนนเพียรธรรมเจ้ามาจากกลุ่มจักสานผักตบชวาของตำบลบ้านตอมเจ้า ได้เอากระเป๋าผักตบมาขายเมืองทองขายม้วนม้วน ขายจนว่าไม่ได้กินข้าวตอนเลย